นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเช้าวันแรกของเราที่เราอยู่ที่บาร์เซโลนานะคะ ทุกคนตอนนี้อองก็ตื่นเช้ามากๆเพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับนะคะ ตื่นเต้นมากเลยวันนี้ เราก็จะไปหาอะไรทานก่อน แล้วก็จะไปพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ ในแถวโซนบาร์เซโลนาเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนตื่นเต้นมากๆเลย ทุกคนคือบรรยากาศดีมากๆเลยถนนก็สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ตื่นมาคือมีความสุขมาก เดี๋ยวอองจะไปหาอะไรทานก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปเที่ยวในสวน สาธารณะกันค่ะ นี่คืออาหารเช้าของเรานะคะ คือเราเดิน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 หาแล้วก็ไม่มีร้านไหนเปิดเลย จึงต้องมากินที่โรงแรมนะคะ แล้วที่โรงแรมเราจ่ายไป38 ยูโรนะคะ นี่ค่ะ คืออาหารราคา 38 ยูโร สวัสดีน้องเป็ดน้อย ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นในสวนสาธารณะนะคะทุกคน บรรยากาศดีมาก ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสาธารณะนะคะ อองมาตอนเช้านะคะ คนไม่ค่อยเยอะถ่ายรูปได้สวยมากๆเลยค่ะทุกคน อองก็กำลังจะเดินไปถ่ายรูปนะคะ ตรงประตูสีแดงๆตรงนั้นนะคะ มันคล้ายๆกับที่ปารีสเลยที่อองไปเหมือนเกตอะไรสักอย่างแต่สวยมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปถ่ายรูปตรงนั้นกันนะคะถึงแล้วค่ะทุกคนประตูชัยของเรา อองชอบบ้านที่นี่มากเลยทุกคนน่ารักมากเลย แล้วก็ถนนนะคะ ก็จะมีต้นไม้ไปด้วยนิดๆหน่อยๆคือมันดูน่ารักอะ่ะมันแคบมากแล้วดูรถนะ รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว จะออกไปยังไงคือถนนมันแคบ ให้ดูความแคบของถนน คือเป็นซอยเล็กๆแล้วก็น่ารักมากเลยแล้วก็ เดินมีนู่นมีนี่ให้ดูนะทุกคน นี่วันแรกก็ยังรู้สึกเริ่มชอบละ คนตอนนี้นะที่ยุโรปเริ่มกลับมาเป็น normal แล้ว คนเยอะมาก เราไม่มีใครใส่หน้ากากเลยนะ มีอยู่ประมาณ 1% ที่ใส่หน้ากาก นี่ ตอนนี้เราก็ต้องนั่งพักก่อนนะคะ เพราะร้อนมากๆเลยเดินแล้วก็แบบร้อนแล้วก็เหนื่อยมากๆก็นั่งพักแล้วก็จิบน้ำชาเบาๆนะคะ นี่มันก็จะมีที่นั่งพักเป็นถนนแบบนี้คือดีมากๆเลยทุกคน มีต้นไม้ดูร่มรื่นนะคะ นั่งแบบชิลๆนั่งพักก่อนที่เราจะออกเดินทางต่อนะคะ คนเยอะมากๆ ตอนนี้เริ่มเปิดทุกที่เป็นปกติแล้วนะ คนไม่ใส่หน้ากากกันเลย แต่คนมาดูเสื้อผ้านะแบรนด์นี้น่ารักมาก นี่อองก็ได้แล้ว คือแบบ น่ารักสุดๆไปเลยเนี่ย คือแบบมีแต่เสื้อผ้าน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย มีกระโปรงน่ารักมาก เฮ้ย คือมันดี แบรนด์นี้ไม่เคยเจอเลยอะ ได้ชุดแล้วนะ ก็มาลองรองเท้านะคะทุกคน อองจะเอาสีขาวออกครีมๆนิดนึง น่ารักมากทุกคน อองลองสีดำไปแล้วแต่ว่าสีดำไม่สวย จะเอาสีนี้ สีนี้สวย อันนี้ก็สวยนะทุกคน ตอนนี้นะทุกคนก็จ่ายตังค์ซื้อรองเท้าไปแล้วเรียบร้อย ก็สบายใจนะคะ ก็ได้รองเท้าไปแล้วนะคะ ของ Dior <laughs> มีความสุข จริงๆนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้อ Dior ตั้งใจจะไปซื้อ Hermès แล้วก็ Chanel นะคะ แต่ว่า Hermès ก็คือ นั่นแหละค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ แล้วก็ Chanel นะคะ ก็ไม่มีของที่เราจะอยากได้นะคะ ไม่มีไซส์ที่เราอยากได้ ก็เลย มันนอยมา2ร้านแล้วเนาะ เราก็เลยมาต่อที่ Dior ก็เลยได้ที่ Dior นะคะ ก็ไม่เป็นไรทุกคน แก้ขัดไปก่อนเนาะ <laughs> Oh my god เราก็กำลังจะไปที่โบสถ์นะคะ ที่ดังที่สุดนะคะ ใน บาร์เซโลนา ก็นั่งอยู่บนแท็กซี่นะคะ บนแท็กซี่อ่ะ เราต้องใส่หน้ากากนะคะ แต่ว่าข้างล่างอ่ะไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วแต่เลย แต่ว่าถ้าเรานั่งบนแท็กซี่หรือว่ารถเมล์ต้องใส่หน้ากากนะคะ ตอนนี้รถเยอะมาก คนก็เยอะด้วยเช่นกัน ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้ถึงโบสถ์ที่ สวยที่สุดและดังที่สุดของบาร์เซโลนาแล้วนะคะ ทุกคน คนเยอะมาก วันนี้องคงไม่เข้าไปข้างในนะคะ คงจะถ่ายรูปแค่ข้างนอกพอ สร้างยังไงก็ไม่เสร็จสักทีนะคะ โอ้ my god คนเยอะมากๆเลยทุกคน โอ้ my god อลังการงานสร้างมาก สุดๆไปเลย ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ ไปเที่ยวโบสถ์เสร็จแล้ว เราก็กำลังจะไปหาอะไรอะไรกินกัน นั่นก็คืออาหารญี่ปุ่น เอ้ย เกาหลีนะคะ เราก็จะไปกินบาร์บีคิวนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ที่ใครที่ติดตามอองตั้งนานนะคะ ก็จะรู้ว่าอองอะ love มาก อองก็ชอบบาร์บีคิวมาก Korea barbecue นะคะ แล้วก็จะไปกิน Korea barbecue กันค่ะ ตอนนี้ก็ เดินนะคะ มาเที่ยวบาร์เซโลนาต้องเดินนะคะ ทุกคน เดินแล้วก็เดินแล้วก็เดินค่ะ นี่นะคะ ทุกคนคือร้าน ที่เราจะมาทานกันเดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างในกันนะคะ Master Expert. <laughs> Ay, bukan pasua. อืม อร่อยมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อน ทุกคน หมดนะคะ เกลี้ยงเลยค่ะ นี่นะคะ ไม่ไหวแล้วท้องจะแตกแล้ว เดี๋ยวต้องไปเดินย่อยกันนิดนึงนะคะ ทุกคนคะเรากินตั้งเยอะนะคะ จ่ายไป 54 ยูโรนะคะ ก็เป็นเงิน 540 โครนค่ะ ถูกมาก ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็กินข้าวอิ่มมากๆเลยร้านนี้นะคะ คะแนนเต็ม 10 นะคะ อองให้ 9.5 นะคะ ก็อร่อยค่ะ ถือว่าอร่อย นี่ร้านนี้เลย ใครที่มาสเปนบาร์เซโลนาอย่าลืมมาแวะมาทานกันนะคะ เนาะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วก็เดินเที่ยวดูนู่นดูนี่ไปนะคะ ข้างในนี้คือแบบว่ามีที่นั่งจิบวงจิบไวน์อะไรแบบบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะก็เป็นที่ popular มากๆสำหรับ มาเดินช้อปปิ้งแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มนะคะทุกคน นี่นะคะโซนนี้ ใครที่มา บาร์เซโลนาอย่าลืมมาโซนนี้กันนะคะ ช่วงที่อองมาคือคนเยอะมาก ตอนนี้นะคะทุกคนก็ได้เวลาไปทานอาหารเย็นแล้ว เราก็จะไปกินทาปัสกันนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้ว่ามาสเปนนะคะ ก็ต้องกินทาปัสนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าทาปัสเป็นยังไงนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่ดังมากๆนะคะ ที่บาร์เซโลนาเดี๋ยวเราไปดู
ทุกคนตอนเย็นๆนะคะ คนก็เยอะไม่แพ้กันเลย ให้ดูคนนะคะ
Continue onto Carrer de l'Argenteria.
ตอนเย็นคนจะเยอะกว่าตอนกลางวันอีกนะเท่าที่ดู ทุกคนอันนี้มันคือต้นอะไรไม่รู้ว่า คือมันน่ารักมาก มุ้งมิ้งมากเลย อองชอบมาก เมื่อวานคืออองอ่ะกับคุณสามีนะคะ เดินแล้วแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออน้องมันน่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ยแล้ววันนี้ก็เดินกลับมาเจออีกนะคะ คือน่ารักมาก เดี๋ยวจะให้ดู นี่มุ้งมิ้งมาก น่ารักสุดๆไปเลยทุกคน วันนี้เราก็เดินมาดูโบสถ์อีกนะคะ มาตอนเย็นทุกวันเลย <laughs> เมื่อคืนมาก็มืด ตอนนี้มาก็คือแดดหมดแล้ว ทุกคนใครที่มาสเปนบาร์เซโลนานะคะ ต้องมาลองร้านนี้ทาพัส 24 นะคะ ร้านนี้คือ popular มาก ๆ เลย นี่นะคะคือทาพัสของเราที่เราสั่งมา เราสั่งไปเยอะนะคะ แต่ก็เขาจะค่อยๆมานะคะ คุณสามีอดใจไม่ไหวแล้วนางหิวแล้วให้นางกินก่อน ตั้งใจมาสเปนเพื่อจะมากินชีสเค้กนะคะทุกคน แล้วก็ดูชีสเค้กสเปน เฮ้ย ทุกคนทำไมหน้าตามเป็นอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ อย่าเพิ่งตัดสินกันโดยหน้าตา โอเค คนราคาของทาพัสที่เรากินไปวันนี้ 83 ยูโรจุด50